Inky dinky inky dinky la le lo o.
สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเริงร่า เจ้าม้าดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเนื้อนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูเนื้อเนี่ยได้ท่องคำคล้องจองสัตว์โลกน่ารักไปเด็กๆ ได้ตั้งใจฟังกันหรือเปล่าคะ แล้วเด็กๆ ได้ยินชื่อสัตว์อะไรบ้างเอ่ยในคำคล้องจองนี้ มีช้างใช่ไหมคะ มีกระต่าย มีสิงโต มีแมว โอ้โห มีสัตว์เยอะแยะมากมายไปหมดเลย แต่เอ๊ะเด็กๆ คะ เด็กๆ รู้จักสัตว์ชนิดไหนอีกบ้างคะ แน่นอนเลยคุณครูเนื้อนาคิดว่าทุกคนอาจจะต้องรู้จักสุนัขหรือที่เราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าหมาใช่ไหมคะ แล้วก็แมวใช่ไหมล่ะ เพราะว่าสองชนิดนี้สัตว์สองตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่ใครๆเนี่ยก็รู้จัก เพราะว่าบางบ้านอาจจะมีเลี้ยงด้วยใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะคุณครูเนื้อจะพาเด็กๆไปรู้จักสัตว์ชนิดต่างๆอีกค่ะ แต่ว่าจะมีสัตว์ชนิดไหนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเรามาดูสัตว์ชนิดแรกเลยนะคะ เด็กๆเห็นในรูปภาพนี้ไหมเอ่ย เอ๊ะภาพนี้เนี่ยมันคือสัตว์อะไรคะเด็กๆ มีหูยาวๆ มีขนปุยๆ ชอบกระโดดด้วย มันกระโดดได้ด้วย เด็กๆรู้จักไหมคะ กระต่ายนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าหน้าตาของเขาน่ารักมากๆเลย ไหนบ้านใครเลี้ยงกระต่ายบ้าง โอ้โห อาจจะมีเด็กๆเลี้ยงใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเราไปดูสัตว์ตัวต่อไปเลยนั่นก็คือภาพนี้เลยค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ มีปีกด้วยนะ มีขน โอ้มีขนของมันแล้วก็มีปีก แล้วมีอีกมีขาสองข้าง แล้วก็มันจะชอบร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะในตอนเช้าๆค่ะ นั่นคือตัวอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือไก่นั่นเอง ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาดูรูปภาพนี้กันเลยค่ะ รูปภาพนี้มีปีกแล้วค่ะ มีขนด้วยเหมือนไก่เลย แต่เอ๊ะเขาเนี่ยบินได้สูงมากๆเลยค่ะ นั่นคืออะไรคะ นั่นก็คือนกนั่นเองนะคะเด็กๆ นกเนี่ยมีหลายสายพันธุ์เลยนะ เขาจะมีแต่ละสายพันธุ์จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันค่ะไม่ว่าจะเป็นนกแก้ว แล้วก็นกอะไรอีกนะ นกกระจิบ นกกระจอก หรือนกเขานั่นเอง ต่อไปค่ะ ต่อไป เด็กๆคะ เห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้คือภาพอะไรนะ หน้าฝนเนี่ย สัตว์ตัวนี้น่ะชอบมากๆเลย นั่นก็คือกบนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เอ๊ะคุณครูป่านเคยสอนเด็กๆไปแล้วใช่ไหมเกี่ยวกับวัฏจักรของกบหรือว่าวงจรชีวิตของกบนั่นเอง ต่อไปค่ะ ต่อไปภาพนี้คือสัตว์อะไรนะเด็กๆรู้จักไหมคะ ตัวเขาจะใหญ่ๆนะ เป็นเจ้าป่าเลย แล้วก็มีแผงคอนะมีขนที่แผงคอสวยมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ สิงโตนั่นเอง ตัวที่มีแผงคอใหญ่ๆเนี่ยก็คือสิงโตตัวผู้นะคะ แต่ถ้าสิงโตตัวเมียน่ะจะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรูปภาพนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ ตัวใหญ่ๆ หูของเขาก็จะใหญ่ๆใช่ไหมคะ จมูกค่ะหรืองวงของเขาเนี่ยก็จะยาวๆ มีเขี้ยวด้วย นั่นก็คือ ช้างนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เอ๊ะมีใครเคยขี่ช้างบ้างไหมคะ โอ้โห ถ้าใครเคยเนี่ยอย่าลืมเล่าให้คุณครูฟังด้วยนะ มาเล่าให้คุณครูฟังด้วยนะ คุณครูยังไม่เคยขี่ช้างเลย ต่อไปค่ะ ต่อไปเราไปดูรูปภาพสัตว์ต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ทีนี้เนี่ย เด็กๆเคยเห็นไหมคะ คอของเขาเนี่ยมันจะสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ชอบกินพืชค่ะ กินต้นไม้อยู่ข้างบน ด้วยที่คอเขาจะยาวๆใช่ไหมคะ เวลาเขาจะรับประทานอาหารนะเขาจะรับประทานแต่พืชค่ะ ที่อยู่บนต้นไม้ก็คือพวกใบไม้นั่นเอง เอ๊ะเด็กๆรู้จักไหมคะ นั่นก็คือยีราฟนั่นเองค่ะ เด็กๆจำไว้นะหน้าตาแบบนี้คอยาวๆนะคะ เขามีชื่อว่ายีราฟค่ะ ต่อไปค่ะ เอ๊ะเด็กๆคะรู้จักสัตว์ชนิดนี้ไหมคะ อยู่ในน้ำค่ะ กระโดดเก่งมากๆเลย ตัวของเขาน่ะจะมันๆเงาๆนะคะ มันๆวาวๆค่ะ นั่นก็คือโลมานั่นเอง เด็กๆจำไว้นะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะเรียกเขาว่าโลมา ต่อไปค่ะ ตัวต่อไป มีเกล็ด มีครีบ มีหาง และอยู่ในน้ำ ว่ายในน้ำได้เก่งมากๆเลย นั่นก็คือ ปลานั่นเองค่ะ ปลานะคะ ก็มีหลากหลายชนิดมากเลย เด็กๆอาจจะเคยเห็นนะ เอ๊ะ ทำไมคุณครูขาตัวนี้เนี่ยก็เรียกปลา ตัวนี้ก็เรียกปลาใช่ไหมคะ ค่ะ ลักษณะของปลานะคะ ก็จะมีครีบ มีหางแบบนี้เลยนะ แต่ว่าลักษณะแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าแต่ละสายพันธุ์ของเขานั่นเอง อย่างเช่น ปลาการ์ตูน ปลานิล ปลาช่อน ปลาทับทิมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ นั่นก็คือตัวสุดท้ายแล้วนะ ภาพนี้ ตัวเขาจะใสๆนะ เด็กๆแล้วมันอยู่ในน้ำเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยค่ะ ถ้าเราไปโดน เพราะว่าเขาเนี่ยมีพิษ ตัวนี้เด็กรู้จักไหมคะ ตัวนี้นะคะหน้าตาแบบนี้เลยเนี่ยมีชื่อว่าแมงกระพรุนนั่นเองค่ะ เจ้าแมงกะพรุนเนี่ยเวลาเด็กๆไปเที่ยวทะเลนะคะ ถ้าพบเห็นตัวเขาเนี่ยให้รีบว่ายน้ำออกห่างทันทีเลยนะ ตัวของเขามันจะใสๆคล้ายๆถุงพลาสติกนั่นเองค่ะ คุณครูเนิร์สมีประสบการณ์นะคะ ไปเที่ยวทะเลว่ายน้ำอยู่ แล้วเห็น คล้ายๆถุงพลาสติกเนี่ยลอยอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ แล้วครูก็ไม่คิดนะคะว่าจะเป็นแมงกะพรุน แต่จริงๆแล้วมันคือแมงกะพรุนค่ะ พอคุณครูเนิร์สรู้เนี่ยก็รีบว่ายออกห่างเลย เพราะว่าเจ้าตัวแมงกะพรุนเนี่ยมีพิษอันตรายต่อมนุษย์มากๆเลยนะคะ ค่ะ และวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้หรือรู้จักสัตว์ไปหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าเราได้รู้จักสัตว์อะไรบ้าง มีกระต่าย ไก่ นก กบ สิงโต ช้าง ยีราฟ โลมา เอ๊ะอะไรอีกนะ ปลา แล้วก็แมงกะพรุนใช่ไหมคะ เด็กๆลองนับจำนวนสัตว์ในวันนี้สิคะว่าเรารู้ไปกี่ชนิดแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีทั้งหมด 10 ตัวเลยค่ะเด็กๆ โอ้โห เยอะมากๆเลยและเด็กๆก็เก่งมากๆเลยนะคะ ที่นับจำนวนสัตว์ได้ทั้งหมด 10 ตัวเหมือนกับคุณครูเนิร์สเลย และทีนี้ค่ะ เราเรียนรู้สัตว์ไปแล้ว 10 ตัวใช่ไหมคะ และถ้าคุณครูบวกเพิ่มไปอีก 2 ตัวล่ะคะ วันนี้เราก็ได้พูดถึงหมากับแมวไปด้วยใช่ไหมคะ 10 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ไหนเรามาลองนับกันดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 บวกกับอีก 2 10 แล้วก็ 11 12 มีทั้งหมดเท่าไหร่คะเด็กๆ 12 นะคะเด็กๆ 12 เลข 12 มีเลข 1 นำ 2 นั่นเองค่ะ เมื่อเรานะคะนำกลุ่มสัตว์ที่มีทั้งหมด 10 ตัวมารวมกับสัตว์ที่อีก 2 ตัวนะคะ ก็จะกลายเป็น 12 ตัวด้วยกันค่ะ 12 มีเลข 1 กับ 2 นะคะเด็กๆ และสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราเนี่ยก็เกี่ยวกับสัตว์ค่ะ แต่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรนั้น และคุณครูเนื้อนะคะ จะให้เด็กๆทำศิลปะอะไร ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆศิลปะของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือพับ หน้าสุนัขนั่นเองหรือหน้า น้องหมาของเรานะคะ ก่อนอื่นเลยคุณครูก็ให้ใบนี้มานะเป็นใบกระดาษสีขนาดเท่านี้นะคะทุกคนแล้วก็เป็นใบงานที่1นะคะจะใช้ร่วมกันนะอันดับแรกค่ะเด็กๆเด็กๆเห็นกระดาษที่มีสีใช่ไหมเราพลิกมันลงไปข้างล่างค่ะ พลิกลงไปข้างล่างเสร็จแล้วจับมุมอย่างนี้เข้าหาตัวเอง แล้วเราก็ พับค่ะ มุมนี้เข้าหาอย่างนี้ ให้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะ แล้วเราก็ กรีดมันเลย ตึ๊บ ตึ๊บ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็พับเขาขึ้นมาแบบนี้ ให้มันมีลายเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ลายสิให้มันมีรอย นี่ แล้วเราก็กางเขาออกมา ทีนี้ค่ะเราจะมาพับเป็นหูกันแล้ว พับเลย พับฝั่งนี้ลงมา และพับด้านนี้ลงมา ก็จะกลายเป็นหูสุนัขแล้ว เสร็จแล้วนะคะยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จ เหลือทำที่เป็นจมูกหมาอีกนะ แล้วก็ พับเขาค่ะ เข้ามาอย่างนี้ โอเคเรียบร้อยทีนี้นะคะเราก็หยิบสีเทียนมา เติมเป็นจมูกเขาอย่างนี้ ทึบ แล้วก็ทำตาให้เขามีตาหน่อย ถ้าเด็กๆนะคะอยากให้หมามีลวดลายก็สามารถทำได้นะเดี๋ยวคุณครูอยากให้หมามี ลายแต้มดำๆตรงนี้ ตรงนี้ เมื่อเด็กๆนะคะพับหมาเสร็จแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ครูบอกว่าให้มีใบงานด้วยใช่ไหมคะมันต้องทำงานคู่กันเด็กก็หยิบมาเลยใบงานใบที่หนึ่ง สัตว์โลกน่ารักแล้วเด็กๆก็ทากาวค่ะ ทากาวน้องหมาลงไป ที่เราพับนะ ทาไปเลย แล้วก็ ทาให้ทั่วเลยนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วก็แปะ น้องหมาลงไป เมื่อแปะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆค่ะ วาดภาพน้องหมา วาดภาพต่อเติมน้องหมา นี่เรามีแค่หน้าเขาใช่ไหมกับหัวเขา เราก็วาดเป็นตัวเลย เด็กๆอยากให้น้องหมาเป็นตัวแบบไหน ตึ๊บ เดี๋ยวครูวาดนี้ก่อน น้องหมา มีขา นี่มีขา ปึ๊บ มีหางด้วย นี่ว่าหาง เงี้ยว นี่ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็วาดภาพต่อเติมระบายสี ให้สวยงามเลย ให้สวยงามเลย นี่ครูใช้สีดำขีดก่อน นี่ มีหางด้วย ปึ๊บ นี้ แล้วครูก็จะ ให้มันเป็นสีอะไรดี สีนี้แล้วกัน มองไม่เห็นเลย มันคือสีเนื้อนั่นเอง เด็กๆอาจจะอยากได้หมาสีน้ำตาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เด็กๆก็ระบายลงไปเลย นี่ เรียบร้อย แล้วก็คุณครูก็จะวาดแต้มให้เขาหน่อย ตึดึมตึดึม ตึดึมตึดึม เจ้าแต้มของคุณครูก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูเนิร์ดดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย